สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ZAPELLDER หก นะครับ วันนี้เนี่ยก็จะมาพูดถึงประเด็นนะครับในส่วนของ พี เอส Portal ที่ กำลังจะใกล้เปิดตัวนะครับหรือวางขายในประเทศไทยเนี่ยในวันที่ เก้า ตุลานี้ แล้วนะครับ หลังจากที่มันเปิดมา สักพักหนึ่งแล้วแหละนะครับแล้วก็ ราคานะครับเครื่องหิ้วเนี่ยเอาอีกแล้วนะราคาเครื่องหิ้วเนี่ยเอาอีกแล้วนะฮะเล่นเราในหมื่นอัพนะ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมันขึ้นไปที่เท่าไหร่หมื่นถึงหมื่นห้าไหมเพื่อนๆนะเบื้องต้นเนี่ยผมเหมือนผมเคยเห็นนะไม่รู้อะนะครับแต่ก็ถูกสุดถูกสุดนะตอนที่ผมเห็นก็คือก่อนที่จะมีข่าวเปิดตัวเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหน่อยๆนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับหมื่นกว่าบาทเลยทีเดียวเชียวมือสองก็อยู่ประมาณ เก้าพัน อ่ะ เออเป็นไงเพื่อนๆราคาหนักหน่วงเหมือนกันนะครับแล้วก็จนมาถึงนะครับได้ ถึงแบบในส่วนของการเปิดหรือประกาศนะครับของ playstation ว่า พี เอส Portal เนี่ยจะวางขายในประเทศไทยในวันที่ เก้า ตุลา ปีนี้นะครับ ก็ พี เอส Portal คืออะไรนะครับมีความน่าสนใจ อย่างไร นะครับสำหรับคนที่ มีเครื่อง playstation ห้า นะครับต้องพูดถึงก่อนว่าคนที่มี playstation ห้า เนี่ยไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปซีเรียสอะไรนะครับถ้าคุณอยากได้เครื่องเล่นเกมจะพูดว่าเป็น handheld ไหมก็เป็น handheld ในระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ ที่เขาพูดกันมาก็คือก็ในส่วนของการใช้ Wi-Fi ใช้ ห้าจี อะไรก็เสถียรดี นะครับสามารถ เปิดเกมนอกบ้านได้นะครับมันก็คือเป็น เป็นเครื่อง Remote Play เครื่องหนึ่งนะครับที่อาจจะต้องมาใช้ นะครับมาใช้กับเครื่อง PlayStation ห้า โดยเฉพาะนะครับตัวเครื่องมันเองไม่มีเครื่องไม่มีเกมโดยเฉพาะเครื่องมันนะครับคือมันอาศัยเปิดเกมในหรือการเล่นเกมระยะไกล นะครับ Remote Play นะครับผมของตัว PlayStation ห้า นั่นเองนะครับหรือเล่นเกม ระยะไกลนะครับเล่นเกมของเปิดเครื่องเล่นเกม พี เอส ห้า ในระยะไกลนั่นเองนะครับโดยผ่าน สัญญาณ สี่จี ห้าจี แล้วก็ Wi-Fi นะครับ นะครับเบื้องต้นเนี่ยนะต้องบอกก่อนว่า คนที่จะซื้อ พี เอส Portal เนี่ย PlayStation Portal เนี่ยนะครับต้องมีเครื่อง พี เอส ห้า ก่อนไม่อย่างนั้นเนี่ย คุณจะไม่สามารถเปิดเกมเล่นได้ นะครับ คุณจะไม่สามารถเปิดเกมเล่นได้ถ้าคุณไม่มีเครื่อง พี เอส ห้า นั่นเองนะครับเพราะงั้นเนี่ย พี เอส Portal มันถูกสร้างมาเพื่อเครื่อง พี เอส ห้า โดยเฉพาะนะครับต้องบอกก่อนว่าใช้กับเครื่องอื่นไม่ได้นะสำหรับบุคคลที่กำลังคิดอยู่เฮ้ยไปใช้กับเครื่องนู้นเครื่องนี้เนาะนะก็คือ PlayStation ห้า โดยเฉพาะเลย นะครับก็เหมือนเป็นอุปกรณ์เสริมนะสำหรับคนที่เบื่อนั่งเล่นนั่งเล่นเกมแบบนั่งเก้าอี้นานๆปวดหลังนะครับผม ปวดเมื่อยอะไรเงี้ยก็สามารถซื้อตัวนี้ไปแล้วก็ไปนอนเล่นได้นะซื้อตัวนี้ไปแล้วก็ไปนอนเล่นได้ แต่ก็ต้องดูด้วยว่าเรามี Wi-Fi ไหมมี ห้าจี ไหมนะครับผมก็ถือว่าโอเคแหละคุณก็ไปใช้ ผมจะบอกว่าประสิทธิภาพมันดีมากน้อยขนาดไหนนะผมก็บอกไม่ได้นะผมไม่มีเครื่องนะครับผมไม่มีเครื่องแต่ผมต้องบอกก่อนว่าผมมีความสนใจในตัว Portal อยู่ในระดับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะอะไรเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยเวลาเล่นเกมนานๆเนี่ยมันเมื่อยใช่ไหมเออมันเมื่อย เหมือนเล่นผมผมเล่นห้องปกตินะอุณหภูมิปกติก็คือแบบไม่มีแอร์ไม่ใช่ห้องแอร์เงี้ยอ่ามันก็จะมีแบบเมื่อยมีอุณหภูมิร้อนอะไรเงี้ยมันก็ ก็อยากแบบนอนเล่นบ้างอะไรแบบเนี้ยเออพอดูเห็นข่าว Portal ออกมาเฮ้ยเออน่าสนใจว่ะเฮ้ยเราเป็นช่วงที่แบบ เออเรามี พี เอส ห้า ด้วยต้นปีใช่ไหมเออผมก็เลยแบบเฮ้ยดูมอง Portal พอเปิดไปดูราคาโอ้โหเหมือนซื้อ พี เอส ห้า ได้อีกเครื่อง <laughs> ใช่ไหมครับผมก็เลยแบบเออลดลดแบบ ลดความสนใจไปในช่วงนั้นแล้วก็ปล่อยเบอร์ไปเลยนะ จนมาในช่วงนี้มีการประกาศออกมาของ PlayStation Thailand นะครับว่าจะเปิดวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในวันที่เก้าตุลา นะครับหกเจ็ดนี้นะพอนะหกเจ็ดนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจแต่ความจริงแล้ว พี เอส Portal มันมันบูมมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับจากต่างประเทศ ใช่ไหมครับ ก็ถามว่า Portal คุณซื้อ Portal มาคุณจะเล่นเกมอะไรครับซื้อ Portal มาคุณจะเล่นเกมอะไรก็เล่นเกมเก่าๆที่เรามีอยู่หรือคุณจะซื้อเกมใหม่แล้วก็ไปเล่นก็ได้อาทิเช่นคุณเบื่อการนั่งเล่นหน้าจอแล้วคุณอยากไปนอนเล่นบ้างเพื่อพักหลังพักขาพักอะไรก็ได้ ถูกต้องไหมแต่ สำหรับคนที่เบื่อกับการนั่งหน้าจอใช่ไหมครับแบบใช้หน้าจอนานๆไปออฟฟิศก็ใช้หน้าจอกลับมา อพาร์ตเมนต์กลับมาห้องก็ต้องมาเจอกับหน้าจอแบบนี้นั่งอยู่เงี้ยทุกวันทั้งวันนั่งแล้วนั่งทำงานแล้วแปดชั่วโมงคุณก็ต้องมานั่งเล่นเกมอีกต่ออีกใช่ไหมใจรักก็ไม่เท่าไหร่อ่าใจรัก ผมมีเกมผมเล่นไม่เป็นไรแต่สำหรับว่าอ่าความรู้สึกว่าเล่นไปนานๆแล้วมันเมื่อยมันล้าเนี่ยเราก็อยากเอนหลังบ้างถูกต้องไหมอ่าตัวนี้ก็เป็นเครื่องหนึ่งที่มาตอบโจทย์แบบเราอยากเอนหลังเล่นอะไรประมาณนี้นะครับและอย่างหนึ่ง เอ่อตัวเครื่องหนักเบาอะไรเนี้ยผมก็ยังไม่รู้หรอกว่ามันเป็นยังไงก็อาจจะต้องสัมผัสแหละนะครับ นะสัมผัสก็คือเก้าตุลานะครับก็เพื่อนๆทุนไหนที่กำลังเลงอยู่ก็ราคามันอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะ ราคาดีนะถ้าพูดถึงนะเพราะถ้าพูดจากคนที่หรือหลายๆท่านที่เห็นจาก resale แล้วก็มาเจอเนี่ยผมว่าก็ก็ถือว่าโอเคนะเออก็มันก็แพงแหละแต่ก็ดูแล้วอืม มันก็นะช่วงนี้มันก็คงราคาไม่ลงไปมากกว่านี้แล้วนะผมว่าแต่ก็ไม่มันก็อาจจะมีโอกาสที่มันจะลงไปอีกไม่ว่าจะเป็นพวกสิบเอ็ด สิบเอ็ดนะครับหรือเจ็ด เจ็ด เจ็ด แปด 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 เก้า เก้า เก้าอะไรต่างๆนะครับก็โค้ดนู่นโค้ดนี่โค้ดนั่นก็อาจจะมีทาง Shopee หรือ Lazada อะไรก็ว่ากันไปนะครับผม ในส่วนของหน้าตาเพื่อนๆก็จะเห็นกันค่าหน้าค่าตากันอยู่แล้วแหละในส่วนของ Portal เนาะเพราะว่ามันออกมาในระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็ถามว่าที่ผมสนใจผมก็บอกไปแล้วเนาะเพราะว่าผมก็อยากจะแบบนอนเล่นเกมบ้างนั่งเล่นเกมบ้างเบื่อแบบนอนนอนดูนอนเล่นเกมเบื่อแล้วก็อยากจะมานั่งเล่นเกมเออมันสลับกันไปได้ ถูกต้องไหมเออมันก็ผมก็เออคิดอยู่แหละนะคิดอยู่แหละตอนแรกก็เอ้ยจะเอาไงดี เอา ASUS Ally ดีไหมอะไรประมาณนี้นะอ่าในความคิดผมเพราะว่าก็อยากแบบเล่นหน้าจอมันมันบางทีมันเบื่อใช่ป่ะก็อยากจะแบบว่า เปลี่ยนบรรยากาศไปนอนเล่นดูบ้างอะไรแบบนี้เอนหลังดูบ้างเพราะว่าต้องพูดตรงๆเพราะว่าเราเนี่ยอยู่ในช่วงทำงานถูกต้องไหมครับแล้วก็เป็นการแบบทำงานอาจจะเป็นงานออฟฟิศก็ว่ากันไปล่ะนะ เป็นออฟฟิศบ้างเป็นเดินบ้างเป็นอะไรบ้างก็ว่ากันไปแต่คือหลักๆอ่ะก็ต้องบอกยอมรับว่าผมก็อยู่ที่หน้าจอเป็นหลักเหมือนกัน นะครับกลับมาบ้านเนี่ยหรือกลับมาที่ห้องนอนเราเนี่ยเราก็เล่นเกมใช่ไหมครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นก็คือผมก็มีดูหน้าจอ เราเกมเมอร์เราขาดหน้าจอไม่ได้อยู่แล้วแต่ก็คือแบบบางช่วงเวลานึงเราก็อยากเอนหลังถูกต้องไหม วันหยุดวันอะไรเราซัดเต็มที่อยู่แล้วแต่เวลาแบบ ในวัยทำงานแล้วเราพูดถึงในวัยทำงานแล้วเนี่ยเราก็อยากจะแบบแน่นอนหน้าจออย่างผมบอกให้เป็นที่หนึ่งเพราะว่ามันได้อรรถรสแน่นอนครับแต่คือแบบบางทีเราผ่าน quest ไปแล้วเป็นเป็น quest แบบยืดๆเกมแบบ quest แบบชิลๆอะไรอย่างเงี้ยก็เปลี่ยนจากเล่นจากหน้าจอแล้วก็ไปนอนเล่นบ้างอะไร เปลี่ยนกันเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนท่าทางในการ เล่นเกมบ้างอะไรประมาณนี้ เนาะอันนี้ก็คือเป็นเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของช่อง ZAPELLDER หก นะครับสำหรับผมกับ Portal ตัวนี้ ถ้า ทำไมถึงสนใจถึงมีความสนใจ กับ Portal ก็อย่างที่ผมบอกไปทั้งหมดเลยว่า ก็หลังจากที่เราเล่นจากหน้าจอจนเราล้าแล้วไม่ว่าเรานั่งนั่งโต๊ะจนล้าจากที่ทำงานออฟฟิศเรียบร้อยแล้วเนี่ยกลับมาหน้าจอที่บ้านต่ออีกสักสองชั่วโมงสามชั่วโมงแล้วอยากต่อต่อเพิ่มไปอีกหน่อยนึงอ่ะ นะก็คือแบบไปนอนต่อสักนิดนึงก่อนนอนแล้วก็เปิดเล่นสักหน่อย อะไรประมาณนี้เพื่อแบบ เอาให้ quest นี้มันผ่านไปโดยที่เราไม่ได้แบบ มานั่งเก้าอี้อ่ะอ่าบางทีเก้าอี้เก้าอี้เนี่ยแบบเออเราใช้มาแล้วทั้งวันอะไรเงี้ยอาบน้ำแล้วก็อยากไม่อยากนั่งเก้าอี้ละ ถูกต้องไหมอ่าแบบอาบน้ำแล้วอยากนอนแล้วอยากนอนเล่นอ่ะเหมือนแบบเล่นโทรศัพท์แต่เราเล่นเกม พี เอส ห้า บน Portal อะไรประมาณนั้น นะครับ ก็แล้วเพื่อนๆคิดว่าไงครับ Portal สำหรับเพื่อนๆสนน่าสนใจไหม แล้วก็เพื่อนๆคิดว่าราคาประมาณเนี้ย เออเดี๋ยวมันก็ลงอีกแหละผมเชื่อว่ามันเดี๋ยวมันก็ลงแหละ ราคาแบบเนี้ยเพื่อนๆคิดว่าโอเคไหม นะครับกับเกม พี ห้า ณปัจจุบัน กับเอ่อ PlayStation Plus ณปัจจุบันที่เราพูดคุยกันในช่อง ช่องคอมเมนต์ที่แบบราคามันขึ้นเนาะ อันนี้ก็เข้าใจเข้าใจ นะครับ แต่ผมยังไม่ได้เติมนะ <laughs> พี เอส Plus เนี่ยไม่ได้เติมไม่เติมผมผมเล่นแบบ standard ก็คือแบบ โหลดเกมหรือเกมมาก็เล่นไม่ได้เล่นออนไลน์ไม่ได้เล่นออนไลน์ แต่ ในส่วนของเกม Call of Duty Warzone ใช่ไหม ผมไม่ได้เติม พี เอส Plus เล่นได้นะครับเล่นได้ นะครับ อ่ะนะครับก็ข่าว พี เอส Portal นะครับที่กำลังใกล้เข้ามาสู่ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยอย่างเป็นทางการสู่ไทยเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยก็คือในช่วงตุลาคมนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจอยู่ก็คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่แบบเฮ้ยไม่น่าสนใจรอหน่อยรอ เดี๋ยวค่อยมีเดี๋ยวก็มีประเด็นเดี๋ยวผมอาจจะมีประเด็นในส่วนของเปรียบเทียบอีกทีหนึ่งนะว่ากันไปแล้วกัน แต่สำหรับผมอะผมก็มีความสนใจอยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละ นะที่เหลือก็ชั่งใจอยู่ว่าจะยังไงดี นะครับ แต่สำหรับผมก็คืออย่างที่ผมบอกเกมที่มันต้องผ่าน quest อะบางทีนั่งนานๆบางทีก็ เบื่ออยากนอนเล่นบ้างอะไรประมาณนั้นนะครับ โอเค วันนี้ถ้าเพื่อนๆมีอะไร สงสัย หรือมีอะไรแนะนำพูดคุยเกี่ยวกับประเด็น พี เอส Portal นะครับ หรือว่าสนใจไม่สนใจอย่างที่ผมบอกไปก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ วันนี้ช่อง ZAPELLDER หก รวมผม ลาไปแล้วครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า มีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวมาอัปเดตกันนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะ วันนี้ลาไปแล้วครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe ของเพื่อนหรือของทุกคนนะครับ มีคุณค่ายิ่งใหญ่ แล้วก็มีคุณค่าใหญ่ยิ่งกับเรามากๆ อยากเจอกันอีกอย่างที่ผมบอกกดกระดิ่งแล้วรอเลย บ๊ายบาย วันนี้ไว้เจอกันครับผม